มาถึงถ้ำผาปล่อง ถ้ำผาปล่องนี่ก็คือว่ามันเป็นปล่องเป็นรูทะลุได้ ความจริงถ้ำนี่นั่นไม่ใช่ ไม่ใช่มนุษย์คนเราสร้าง พูดอย่างหนึ่งก็ว่าดินฟ้าอากาศสร้างหรือว่าเทวดาสร้างไว้ เพราะมันเป็นเอง <coughs> ถ้ำที่เป็นเองอย่างนี้ สมัยครั้งพุทธกาล หรือว่าก่อนพุทธกาลก็ดีถ้ำนี่มันเป็น ถ้าว่าเป็นวัดก็เรียกวัดเก่าแก่โบราณเป็นมาตั้งแต่ตั้งแผ่นดิน เท่าที่มาอยู่แล้วมาสังเกตดูนะ คือเขา ลูกที่มันเป็นถ้ำนี่มันติดกับเขาใหญ่ด้านทาง ซ้ายมือไปนี่ ทีนี้มันก็เกิดขาด มันขาดจากเขาใหญ่มาในราว สี่ห้าวา พอขาดแต่ก่อนข้างนี้ข้างขวานี่มันก็ติดกันกับลูกนี้ ทีนี้มันขาดแล้วมันก็เวียงมันจะลงห้วยแล้วแต่ว่ามันบันดมบันดาล เกิดมาแตกแตกครึ่งหนึ่งเขาลูกน้อยนี้ พอแตกแล้วก้อนที่ทั้งอยู่ข้างขวานี่มันก็เลยมาลงมาก่อนมาตุบลงมาก่อน ทีนี้ก็เป็นไม้ค้ำละเป็นหินค้ำละวันนี้ พอข้างซ้ายนี่มามันก็เลยมาเกยกันนี่อย่างนี้มันก็เลยเป็นถ้ำถ้ามันได้อากาศดีมันโปร่งลมพัดผ่านไปมา เท่าที่สังเกตดูก็ คือว่ามันผ่านพระพุทธเจ้ามาตั้ง ตั้งสี่พระองค์แล้วเนี่ย เขาลูกนี่ถ้ำลูกนี่ เป็นวัดเก่าแก่โบราณเป็นถ้ำคูหาวิเวก พระสาวกเจ้าทั้งหลายท่านก็มาภาวนา มันเป็นที่เงียบสงัด แล้วก็เป็นขอบเขตอันหนึ่งคือว่ามันมีเขาใหญ่อยู่ทางทิศทิศใต้ ด้านที่ถ้ำนี่อยู่มันอยู่ทิศเหนือ แล้วมันก็มีเขาเล็กลองมาจะมาจอดทางรถเข้าทางนี้ก็เหมือนกัน แล้วอันนี้มันเป็นเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องหนึ่ง เป็นขอบเขตที่ดีเป็นที่เงียบที่สงัด แล้วก็ด้านที่ถ้ำมีอยู่นี่แถบนี้ มันเป็น เป็นดงเป็นประเภทดง ต้นไม้สูงประเภทดงมันก็เย็น เย็นสบายทางนอกนี่แหละมันก็เปลี่ยนจิตใจคนเราได้ เมื่อคนที่อยู่ในที่ร้อนมาสู่ที่เย็นมันก็พาให้จิตใจเย็นไปด้วย ถ้าผู้ใดขึ้นมาที่นี่มันจะเปลี่ยนบรรยากาศเย็นสบาย ถ้าผู้ภาวนาหน่อยมันก็จะตัดอารมณ์บ้านอารมณ์เมืองออกไปใจก็จะสบาย <coughs> เมื่อมาถึงที่นี่แล้วก็จะให้เราท่านทั้งหลายทุกคน หัดนั่งภาวนา ฟังเทศภาวนา หัดนั่งขัดสมาธิ คือว่าให้ให้ลองหัดนั่งสมาธิขัดสมาธิดู พระพุทธรูปปางต่างๆก็มีปางหนึ่งที่เป็นขัดสมาธิ คือเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้ตรงแล้วหลับตา เอาแล้วก็ จำวิธีไว้ถ้ายังไม่คล่องแคล่วก็ เมื่อเราไปถึงบ้านเรือนวัดวาศาสนาของเราก็หัดนั่งทุกคืนทุกคืนไปบ่ให้ขาด จนหมดลมหายใจ การนั่งสมาธิภาวนาขัดสมาธินี้ก็จะสบายอกสบายใจ <coughs> ตามตำนานนี้ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าของเราเสด็จออกบรรพชาออกบวชนั้น อายุของพระองค์หรือว่าพรรษาของพระองค์ ได้ยี่สิบเก้าปี เสด็จออกบวช แถบเขาหิมาลัย เมืองพระพุทธเจ้ากรุงกบิลพัสนั้น อยู่แถบเขาหิมาลัย ทุกวันนี้ก็อยู่ในเขตแดนแผ่นดินของเนปาลความจริงเนปาลก็ตามทุกๆประเทศในอินเดียนั้น มันเป็นแขกทั้งนั้นแหละ <coughs> แต่ว่าแขกแถบภูเขานะ มันเป็นแขกขาว คนที่ขาวคือว่าอยู่ใกล้หิมะใกล้น้ำแข็งมันเย็นมาก เมื่อเย็นมากมันก็เปลี่ยนผิวผิวให้เป็นผิวขาว โดยเฉพาะคือว่าโน่นแคชเมียร์ หลวงปู่ไป ไปนอนแคชเมียร์ คนเมืองนั้นขาวเหมือนฝรั่ง จมูกโด่งโด่งเหมือนฝรั่งเลย คือว่าเมื่อมันหนาวมันเย็น หนังของคนก็เปลี่ยนเป็นสีขาว จมูกนี่มันก็ออกมาต่อต้านความหนาวก็เลยเป็นจมูกโด่งเหมือนฝรั่ง อันนี้ มันเป็นที่อากาศแล้วอินเดียเป็นแผ่นดินใหญ่ ภาคกลางภาคใต้ คนมักจะผิวดำ คือมันร้อนมากและดูร้อนก็ร้อนมาก แต่แถบเขาหิมาลัยมันเย็นมากจนเป็นหิมะจับภูเขาขาวโพลนละไปฤดูนี้ นั่นแหละพระพุทธเจ้าของเรา เมื่อเสด็จออกแถบเขาหิมาลัย ภาวนาอยู่แถบเขาหิมาลัยหกพรรษาล่วงแล้ว จึงได้เสด็จมา ที่ต้นโพหรือที่ว่าจังหวัดพุทธคยา เมื่อมาถึงที่นั้น ก็มีแม่น้ำเนรัญชลา มีต้นไม้โพ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำนั้น สมัยก่อนมันอยู่ริมฝั่งแต่สมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าน้ำมันไม่แรงเหมือนแต่ก่อน เมื่อพระองค์มาถึงที่นั้น พระองค์ก็ได้ความว่า ต้นไม้ต้นที่นี้นะสวยงาม ยอดใบกิ่งก้านสาขาล่มเงา น่าดูน่าแล เมื่อพระองค์มาถึงก็ลำลึกได้ว่าถ้าจะเป็นต้นไม้ต้นนี้ละมั้ง จะได้ตรัสรู้ที่นี่ เพราะว่าชอบพระทัยชอบใจ ทีนี้พระองค์ก็ตั้งใจขึ้นมาแน่วแน่ ว่า จะปฏิบัติเอาให้ได้ตรัสรู้ที่ต้นไม้ต้นนี้ให้จงได้ แต่ว่าจะเป็นเหตุผลกลไกด้วยอย่างไรหนอ เมื่อพระองค์ระลึกถึงบารมี ที่พระองค์บำเพ็ญมา ก็ว่าได้สี่อสงไขยแสนมหากัป นับจากได้รัฐพยากรณ์จาก พระพุทธเจ้าทีปังกร ว่าจะได้ตรัสรู้ ก็บวชมาก็หกปีก็ตัดไม่ลง ตัดยังไม่ได้สมบูรณ์ มีเหตุผลกลไกอะไรหนอที่ยังไม่พร้อม พระองค์ก็ลำลึกขึ้นมาในใจของพระองค์ ก็ได้ความแจ่มแจ้งว่า ผู้ที่จะตัดกิเลสราคะโทสะโมหะให้หมดไปสิ้นไปหรือว่าละวาสนา ให้หมดสิ้นไปนั้น จำเป็นจะต้องเสียสละชีวิตเป็นทานว่าอย่างนั้น คำว่าสละชีวิตให้เป็นทานหรือว่าเอาชีวิตแลกสู้ตายนี้ พระองค์ก็มาคิดคิดได้ว่า นั่งขัดสมาธิ อย่างที่เราเห็นพระพุทธรูปปางขัดสมาธิเพชรนั่นแหละ หรืออย่างที่บอกนี่ก็อันเดียวกัน คือนั่งแบบนี้นั้นขาทั้งสองมันรับน้ำหนักเท่ากัน แล้วปลายเท้ามันขึ้นมาอยู่บนไม่ได้ทับกันเหมือนอย่าง ที่เอาขาขวาทับขาซ้ายเลย ความรับน้ำหนักก็เสมอกัน อันนี้จึงเรียกว่า พระองค์มาลำลึกอย่างนั้นแล้ว นั่งขัดสมาธินี้เรียกว่าพระองค์นั่งสู้ตาย ถ้าหากว่า นั่งสมาธิภาวนาคืนนั้นเป็นวันเดือนหกเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง แล้วก็ต้นไม้โพ ก็ตามตำนานว่า อายุพระพุทธเจ้ามาถึงเวลานั้นก็สามสิบห้าปีต้นไม้โพก็สามสิบห้าปี ทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกพร้อมทุกอย่าง พระองค์ก็มานั่งสมาธิภาวนา และตั้งสัตยาธิฐานลงไปว่า <coughs> ถ้านั่งตรัสรู้ไม่ได้พระองค์ก็จะเอาที่นี้เป็นที่ตาย จะไม่ลุกไปมาในที่ใดๆอีกต่อไป สละชีวิตลงไปเลย เมื่อพระองค์ตั้งใจอย่างนี้แล้วจิตใจของพระองค์ก็ลุกขึ้นภาวนา ก็สละตายแล้วเราจะมาห่วงอะไรอีกแล้ว จิตใจของพระองค์ก็ลุกขึ้นใหญ่ละบัดนี้ เรียกว่าเต็มที่ จะเอาให้ได้ตรัสรู้ถ้าตรัสรู้ไม่ได้ก็ตาย เรียกว่าเอาตายสู้ เราทุกคนการนั่งสมาธิภาวนานี้ ผลสุดท้ายต้องเอาตายสู้ถ้าไม่เอาตายสู้นะสู้กิเลสไม่ได้ กิเลสความโกรธก็ดีกิเลสความโลภความหลงที่มันผูกมัดรัดลึงใจคนเราอยู่นี่ เราไม่เอาจริงๆบ่เอาตายบ่ตัดตายใส่แล้วไม่ได้ สู้ไม่ได้ แม่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ท่านตัดตายใส่คือว่าไม่ยอมไม่ยอมจะอยู่ให้มันเป็นขี้ข้าตัณหาอันนี้อีก ถ้าใจไม่กล้าหาญก็ตายเสียดีกว่า นี่แหละแม้มันจะเจ็บปวดทุกขเวทนาอย่างใดเราก็ต้องทนเอาอดทนเอา เพราะว่ามันจำเป็นต้องอดทนแล้ว การเวียนว่ายตายเกิดของคนเราทุกคนที่มีชีวิตอยู่นี่ เรียกว่านับไม่ถ้วนนับไม่ได้ไม่รู้กี่กับกี่กัน เจ้าอวิชชาตัณหาในใจที่มันผูกมัดรัดลึงจิตใจเราท่านทั้งหลายนี่ มันไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอมไม่ปล่อย มันมัดไว้ทุกๆคน เกิดมาทีแรกเป็นคนเดียวมันก็มัดให้มีสองคนสามคนลูกเต้าหลานเหลนสามีภรรยา วัตถุเข้าของทุกสิ่งอย่างมันมัดเข้ามัดเข้า จนไปไหนมาไหนไม่ได้ แต่วันนี้พระเอิญหลุดออกมาจาก กรุงเทพมหานครมาถึงถ้ำผาปล่อง ได้มานั่งภาวนาหลับตา นั่งขัดสมาธิได้บ้างไม่ได้บ้าง ให้ตั้งใจลงไปว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ ที่เราจะต้องตัดบ่วงห่วงอาลัยอันผูกมัดรัดลึงใจของเรานี้ให้หมดไปสิ้นไป <coughs> เมื่อเรานั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนจิตใจมัน พระพุทธเจ้านั้นพระองค์ ลำลึกว่า เมื่อเรานั่งแล้วเราจะเอาอุบายธรรมอันใด มาภาวนาจึงจะตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ เมื่อพระองค์มาลำลึกอย่างนี้ ประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นแหละ พระองค์ก็ มีความระลึกขึ้นมาในใจได้ว่า ก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออก อานาปานุสติกรรมฐานนี่แหละเป็นอุบายภาวนาท่านวางนั้น ไม่ต้องไปหาอย่างอื่นแล้วลมเข้าไปลมออกมา ใครเป็นผู้รู้ว่าลมเข้าลมออกก็คือจิตของพระองค์ แม้พวกเราทั้งหลาย ก็มีจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในร่างกายตัวตนคนละดวงละดวง ดวงจิตอันนี้แหละลำลึกอยู่ในลมหายใจพระองค์ตั้งระลึกสติอยู่ในใจว่า พอสูดลมเข้าไปก็นี่เป็นลมเข้าไป จิตก็ระลึกอยู่ในที่นั้น เวลาลมออกมาก็ระลึกในใจอันนี้ว่านี่เป็นลมออก สูดเข้าไปอีกก็ระลึกอยู่ในนั้นแหละว่ามันลมเข้าออกเนี่ยมีอยู่นี่ จิตใจก็มีความรู้สึกอยู่ในสารพางร่างกายรู้สึกอยู่ในดวงใจเดี๋ยวนี้เวลานี้ ตั้งใจลงไปในปัจจุบัน พระองค์ก็รวมจิตใจลงไปได้เรียกว่าคณิกะสมาธิสงบได้น้อยหนึ่ง อุปจารสมาธิอย่างกลางอัปปนาสมาธิ สงบระงับแน่วแน่มั่นคง เพราะกำหนดลมหายใจเข้าออกและจิตใจก็ตั้งมั่นลงไปได้ดี ต่อจากนั้นพระองค์ก็มองเห็นหลักของรูปหมายถึงตัวนามหมายถึงจิต แน่ว่านามรูปังอนิจจังนามในรูปนี้ไม่เที่ยงนามรูปังทุกขังนามในรูปเป็นก้อนทุกข์กองทุกข์ นามรูปังอนัตตานามในรูปไม่ใช่ตัวตนของเรา สัพเพสังขาราอนิจจาขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลาย มีความไม่เที่ยงทั้งนั้นแหละ พระองค์ได้ปัญญาญาณเกิดขึ้น ปล่อยวางตัดบ่วงห่วงอะไรอดีตอนาคตหมดสิ้นลงไป ในปัจจุบันเวลานั้นก็เลยได้ตรัสเป็นพระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้า ตัดละกิเลสราคะโทสะโมหะหมดสิ้นไปในคืนวันนั้น ก็เป็นอันว่าสิ้นเรื่องสิ้นราวเพราะพระองค์ไม่มาก้าวกายให้กิเลสอยู่ในใจแล้วไล่มันออกจากเนื้อหนังมังสัง เส้นเอ็นกระดูกในจิตใจก็ไม่ให้อยู่เหลือแต่จิตใจที่บริสุทธิ์ หลุดพ้นออกจากความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนความยึดเรายึดของของเราออกไปได้หมดสิ้น จิตใจของพระองค์ก็เรียกว่าแจ้งสว่างในโลก พระพุทธเจ้าเป็นโลกวิทูรู้แจ้งโลก รู้แจ้งโลกรู้แจ้งกิเลสรู้แจ้งกิเลสราคะรู้แจ้งกิเลสโทสะรู้แจ้งกิเลสโมหะ ในคืนวันนั้นเป็นวันเดือนหกเพ็ญ พระองค์ก็จิตใจก็เป็นเพ็ญจันทร์จันทร์เพ็ญทีเดียว แจ้งใสบริสุทธิ์หลุดออกจากความยึดความถือต่างๆนานา แม้เราทุกคนก็อย่าไปคิดว่าทำไม่ได้ไม่มีใครเมื่อยังไม่ทำไม่ปฏิบัติ จะให้มันได้มันถึงนั้นไม่ได้ต้องทำต้องทำในใจต้องภาวนา หลักท่านว่าบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนา ก็คือว่าทำจิตทำใจให้สงบนิ่งได้แล้วก็ดูร่างกายสังขาร ดูโลกที่เรามาอยู่อาศัยนี้ เป็นของไม่คงทน ชีวิตของคนเราสมัยนี้นั้นก็เรียกว่าน้อยไม่ถึงร้อยก็ตายแล้ว โดยที่ที่เราอยู่ที่ไหนก็ตามไปที่ไหนก็ตาม เดี๋ยวก็คนนั้นตายไปเดี๋ยวก็คนนี้ตายไป แล้วอย่าเราอย่าเข้าใจว่าคนอื่นเขาตาย ผลที่สุดตัวเราทั้งตัวทั้งกายทั้งจิตก็ต้องตาย ก่อนที่จะตายนี้ให้ทำจิตใจของตนให้เบาบางจากกิเลส ความโกรธความโลภความหลงมีมากน้อยเท่าไรก็เพียรพยายามเลิกละออกไปให้หมดสิ้น หรือว่าเรามานั่งภาวนาที่ถ้ำผาปล่องก็ทิ้งมันไว้ที่นี้แหละ กิเลสไม่ต้องเอากลับกรุงเทพมหานคร สลัดออกให้หมดให้เหลือแต่จิตใจดวงผู้รู้แจ้งใสบริสุทธิ์อยู่ภายใน เอาแต่จิตใจที่บริสุทธิ์ผ่องใสนี่แหละ เป็นที่อยู่เป็นที่อาศัยเป็นที่ภาวนา แล้วจิตใจก็จะได้เยือกเย็นสบาย ไม่หลงงมงายไปโกรธให้คนโน้นไปโลภอยากได้วัตถุเข้าของ อะไรต่อมีอะไรมากมายอันนี้แล้วว่าจิตไม่สงบ เมื่อมาถึงถ้ำผาปล่องแล้วก็ให้จิตโปรดปลอดปลอดโปร่ง เย็นสบาย กิเลสความโกรธมีมากน้อยเท่าไรก็โกยออกมาทิ้งไว้หมดไม่ต้องเก็บเข้ามาไม่ต้องยึดต้องถือ หน้าตาชื่อเสียงเราเขาเป็นเรื่องของโลกโลกมันไม่มีจบ ถ้าจิตเรามายึดมาถือมันก็วนอยู่อย่างนี้แหละตายแล้วก็เกิดมาอีก เกิดมาอีกก็มาแก่มาเจ็บมาไข้มาตายมาเป็นนั่นเป็นนี่ไปชั่วไม่ถึงร้อยปีก็ตายไปตายแล้วมันก็เกิดมาอีก เพราะจิตยังไม่สิ้นสุดยุติลงไปได้ จึงให้พากันตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติบูชาภาวนาโดยเฉพาะคือว่าการหัดนั่งสมาธิภาวนาเป็นการ ตั้งใจตามเสด็จพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ได้ด้วยการนั่งขัดสมาธิ ความจริงก็คือว่าการนั่งนี้มันเป็นเพียงระเบียบ สำคัญที่สุดก็คือจิตมันนั่งจิตมันหยุดจิตมันอยู่จิตมันพอ จิตนิ่งแน่วเป็นดวงเดียวไม่หลงไหลไปตามอำนาจกิเลส ไม่ว่ากิเลสกองไหนกิเลสทางโลกเข้าทางตากิเลสทาง เสียงเข้าทางหูกิเลสทางกลิ่นเข้าทางจมูก กิเลสทางลิ้นเข้าทางรสอาหารการบริโภค กิเลสทางร่างกายได้แก่เย็นร้อนอ่อนแข็งที่มากระทบผิวกายนี้
ดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ท่านให้เอาจิตนี่แหละมากำหนดพิจารณากาย พิจารณาวาจาที่ตนพูดพิจารณาใจที่ตนคิด รวมลงไปสู่ดวงจิตดวงใจของตนให้ได้จิตใจมีอยู่ภายในตัวเราท่านทั้งหลาย ใจไม่ได้อยู่ภายนอกที่ว่าใจคิดไปภายนอกนั้นมันเป็นเพียงอารมณ์ของใจ อารมณ์ของใจที่มันเกิดขึ้นแล้วก็แส่สายไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ในโลกนี้ไม่มีอะไรเกินนี้ไปมันก็มีอยู่เท่านี้แหละอายตนะหก ภายในหกภายนอกหก กระทบกระเทือนกันอยู่ตลอดเวลาถ้าจิตบุคคลใดไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาแล้ว ย่อมมีความร้อนอกร้อนใจตามอารมณ์นั้นๆจึงต้องมีการบริกรรมทำใจให้สงบระงับให้จงได้การที่ปล่อยปละละเลยไม่สังวรระวังรักษาจิตใจของตนนั้นเป็นความผิดเป็นความผิดหวัง เพราะว่าใจถ้าไม่สงบระงับเสียก่อนเป็นจิตใจไม่มีกำลัง ถ้าจิตใจผู้ใดมาสงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาไม่ไหวหวั่นพรั่นพรึงด้วยเหตุการณ์ใดๆตั้งใจบริกรรมภาวนาจนสงบตั้งมั่น คนเราเมื่อจิตใจสงบตั้งมั่นแล้วกายมันก็มั่นคงลงไป จิตใจก็แน่วแน่มั่นคงไม่โลเล ถ้าหากว่าจิตใจ มันโลเล ปักหลักลงในใจของตนไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่เป็นโลเป็นพายเรียกว่าเลาะและหวั่นไหวสั่นสะเทือนตลอดกาล คือมันมาจากจิตใจอันนั้นเองใจที่ไม่ตั้งมั่น ต้องภาวนาบริกรรมทำใจให้สงบ อย่างว่าเรานึกถึงพุทโธเอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ท่านก็ให้นึกให้ได้ทุกลมหายใจ หรือเวลาฟังธรรมให้ใจเรารับรู้รับเห็นเสียงที่ท่านชี้แจงแสดงนั้น ฟังไว้เป็นอุบายธรรม คือว่าอุบายธรรมสำหรับจะแก้ใจของเรานั่นเอง
นี่เป็นข้อวัดปฏิบัติที่เราจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น อุบายธรรมต่างๆที่กล่าวมานี้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ให้จดจำน้อมนำเข้าไปฝึกสอนใจของตนให้มีความสงบตั้งมั่นลงไปให้ได้ ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาทีริสนิจังวุธาปจายโน ยัตตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลัง